ลัคนาราศีธนูเช็คดวงการงานกันนะครับ ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ชาวธนู ดาวพระพุธครับเจริญการงานนะครับ ท่านใดที่ทำงานประจำงานบริษัทในช่วงครึ่งเดือนแรกครับ การงานดีมากๆครับ ดีเด่นที่สุดในรอบปีครับถือว่ามีโอกาสเติบโตก้าวหน้าเรื่องของงานประจำงานบริษัท เด่นเรื่องของการเจรจาการประสานงานการเสนอโปรเจกต์โครงการต่างๆ เพียงแต่ตำแหน่งนี้เนี่ย อังคารเป็นเจ้าเรือนวินาศมาอยู่ด้วยนะ มันคืองานอาจจะยุ่งวุ่นวายนิดหนึ่งเรื่องของงานประจำนะครับ เพียงแต่มีเรื่อง ที่ต้องระวังนิดหนึ่งก็คือเรื่องของลูกน้องบริวารครับ ใครทำงานองค์กรดูแลความใส่ใจเขานิดหนึ่งครับ อาจจะสร้างปัญหาให้หรือว่าดูแลเอกสารที่เขาทำให้นะอาจจะมีความผิดพลาดได้ แต่โดยรวมถือว่าการงานครึ่งเดือนแรกดีนะครับ รวมถึงดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์ด้วยนะครับ เรื่องของหน้าที่การงาน แบบพิเศษด้วย ส่วนครึ่งเดือนหลังถือว่าดาวย้ายแล้วครับ การงานก็ถือว่ากลับมาปกติแล้วนะ ถ้ามีอะไรสำคัญรีบทำในครึ่งเดือนแรกครับ จะมีโอกาสสำเร็จโดยเร็วครับ ส่วนท่านใดที่เป็นเจ้าของกิจการร้านค้าเจ้าของธุรกิจในครึ่งเดือนแรกถือว่าดวงดีมากๆนะครับ ดวงที่ลูกค้าช่วยเหลือหรือดวงลูกค้าอุปถัมภ์นะครับ ลูกค้ารายใหญ่ลูกค้า หน้าใหม่ลูกค้าขาจรสนับสนุนช่วยเหลือคุณทุกทางนะ เหนื่อยเหน็ดเหนื่อยแต่คุ้มค่าเหน็ดเหนื่อยแล้วได้เงินหยิบจับเงินก้อนนะครับ โดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง การค้าขายออนไลน์ ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ช่วงนี้ปิดดีลใหญ่ก็รับทรัพย์รับเงินก้อนนะครับ เรื่องที่ดีรออยู่แล้วนะครับเดือนนี้โดยรวมถือว่าการงานดีมากๆครับ ท้ายนี้ครับขอให้ท่านมีดวงชะตาที่ดี การงานเจริญก้าวหน้าครับ ลัคนาราศีธนู เช็คดวงการเงินกันนะครับ ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ชาวธนูนะครับ โดยรวมดาวพระเสาร์ช่วงนี้ร่วมกับราหูครับ มีการเงินที่ต่อเนื่องยังคงดีนะครับ ยังคงมี ความเรามีโชคมีลาภทางด้านการเงินตลอดทั้งเดือนนะครับ ใครที่เป็นนักลงทุน ทำมาค้าขายธุรกิจกิจการส่วนตัวหรือนักลงทุนสายเทรดเดอร์ทำได้ดีตลอดทั้งเดือนครับ มีโชคมีลาภจากการลงทุนจากการค้าขายเป็นอย่างดี แล้วก็ดาวกระตุ้นทรัพย์เนี่ยดาวพระศุกร์ทั้งนี้ในครึ่งเดือนแรกครับพระศุกร์มาอยู่ตำแหน่งที่เรียกว่าดวงราชาโชคครับรายได้ดีนะมีสภาพคล่องที่ดีเพียงแต่อยู่ที่เรือนวินาศคือมันมีรายได้ดีเพิ่มแต่รายจ่ายมันก็ติดตามตัวนะครับพยายามเตือนตัวเองในครึ่งเดือนแรกครับบางทีมันใจฟูนิดหนึ่งนะ จ่ายเกินไปก็ไม่ดีที่สำคัญถ้ามีคนมาขอความช่วยเหลือทางด้านการเงินนี่มันจะมีเกณฑ์ใจอ่อนแล้วมันระยะยาวมันจะมีปัญหากันนะครับเสียทั้งเงินเสียทั้งมิตรภาพนะครับเตือนตัวเองนิดหนึ่ง แล้วก็ครึ่งเดือนหลังครับดาวกระตุ้นทรัพย์เต็มๆแล้วพระศุกร์เนี่ยมาอยู่ที่เรือนสุภาครับก็มีโอกาสมีการเงินที่ดีมากๆหรือว่ามีโชคมีลาภจากการเดินทางจากการลงทุนการค้าขายนักลงทุนสายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงต้องบอกว่ามีข่าวดีรออยู่ในครึ่งเดือนหลังชัดเจนนะครับลุ้นรับโชคลุ้นรางวัลกันนะครับ โดยรวมถือว่าระมัดระวังรายจ่ายแค่นั้นการเงินดีมากๆครับ ท้ายนี้ครับขอให้ท่านมีดวงชะตาที่ดีการเงินที่ดีมีกินมีใช้ตลอดไปครับ ลัคนาราศีธนูเช็คดวงสุขภาพกันนะครับในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ชาวธนูโดยรวมในครึ่งเดือนแรกครับพระอังคารเนี่ยยังมา กดทับอยู่ที่เรือนการงานครับช่วงนี้นะครับอาจจะตึงเครียดเรื่องของการทำงานครับใครทำงานสายปฏิบัติงานเนี่ยเกี่ยวข้องกับอุปกรณ์งานช่าง โลหะของแหลมของมีคมตัวนี้ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าดาวอังคารอยู่ตำแหน่งนี้มันทำให้เราวู่วามอาจจะมีกำลังกายกำลังใจเยอะนะพลังเยอะแต่ความวู่วามจะทำให้ เกิดอุบัติเหตุได้นะครับระมัดระวังนิดหนึ่งการทำงานนะครับ แล้วก็ในครึ่งเดือนหลังดาวอังคารย้ายแล้วดับนะครับเกี่ยวมีเกณฑ์ดวงชะตาพลิกฟื้นดวงหายเจ็บหายจนแล้วนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องครับอย่าประมาทด้วยนะครับเพราะว่าดาวพระศุกร์มาอยู่ตำแหน่งนี้หมายถึงว่าเป็นเรื่องของสุขภาพจิตใจครับเรื่องของการอาจจะมีเกณฑ์ที่อาจจะไม่ค่อยเข้าใจอะไรกันกับคนที่ทำงานหรือผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยก็ได้นะครับต้องสื่อสารกันให้ดีให้รอบคอบนะครับหรือว่ามีเกณฑ์ที่ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านหรือคนที่คนดูแลอุปถัมภ์อยู่อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายแล้วมีเกณฑ์ที่จะติดต่อคุณได้นะดูแลใส่ใจกันนิดหนึ่งครับถ้าจำเป็นต้องเข้าที่ชุมชนก็สวมหน้ากากอนามัยไว้ก่อนปลอดภัยนะครับ ดูดวงก่อนย่อมดีกว่าครับ ท้ายนี้ครับขอให้ท่านมีดวงชะตาที่ดีสุขภาพร่างกายที่ดีแล้วก็แข็งแรงตลอดไปครับ ลัคนาราศีธนูเช็คดวงความรักกันนะครับในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ชาวธนูนะครับโดยรวมใครที่มีครอบครัวมีแฟนมีคนรักอยู่แล้วในครึ่งเดือนแรก ถือว่าความรักโดยรวมดีมากๆนะความรักที่สนับสนุนช่วยเหลือกัน ความรักที่เขาเรียกเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกันนะครับดวงสมพงษ์ส่งเสริมเรื่องของโชคลาภให้คุณด้วยนะครับครึ่งเดือนแรกเอาใจใส่แฟนให้มากครับคุณจะมีโชคมีลาภอยู่นะครับแล้วก็ครึ่งเดือนหลังครับดาวพระพุธย้ายราศีก็ยังเป็นตำแหน่งเกษตราธิบดีด้วยดวงจะสมพงษ์ส่งเสริมการงานคุณครับคนรัก ถือว่าประกอบอาชีพธุรกิจการค้ารวมกันดวงมันเสริมเรื่องของการงานการค้าขายการทำธุรกิจการเงินก็ดีความรักก็ดีมากๆครับโดยรวมถือว่าความรักดีทั้งเดือนครับ ส่วนชาวธนูท่านใดที่ยังโสดครับในครึ่งแรกดาวพระอังคารถือว่าตำแหน่งยังคงดีครับช่วงนี้มีเสน่ห์ในที่ทำงานเสน่ห์จากงานพบเจอจากคนถูกใจเข้ามาสนอกสนใจคุณจากการทำงานนะครับเข้ามาแล้วถือว่าดวงเรื่องของการเป็นคู่ครองก็เปิดนะครับส่งเสริมเรื่องของการทำงานการพัฒนาอาชีพกันนะครับคุยกันได้ในครึ่งเดือนแรกครับแต่ครึ่งเดือนหลังเนี่ยดาวอังคารย้ายมาแล้วอ่อนกำลังครับคนโสดแนะนำว่า คุณมีเสน่ห์เป็นพิเศษนะครึ่งเดือนหลังนะเพียงแต่ คนเข้ามาอาจจะไม่ได้ตรงไปตรงมาหรือไม่ได้จริงจังอะไรแบบชัดเจนนะขอให้คุณรักตัวเองเป็นหลักนะครับในครึ่งเดือนหลังนะครับท้ายนี้ครับขอให้ท่านมีดวงชะตาที่ดีมีความรักที่ดีมีคนรักที่ดีตลอดไปครับ